สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลนี้มีลงเตะกันหลายคู่นะครับ แต่ว่าผมจะคัด สาม คู่ที่น่าสนใจนะครับ มาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับ เกมแรกที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลา สามทุ่มตรงนะครับสำหรับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับ ทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับ ผลงานนี่ถือว่าดีมากๆครับ เจ็ด เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการ พวกเขาชนะรวดทั้ง เจ็ด เกมนะครับ พวกเขาเปิดฉากฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยการบุกชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อศูนย์นะครับ ตัวหลักๆในวันนี้นะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกาเบรียลเชซุสนะครับ กาเบรียลมาติเนลลี่ มาตินโอเดกาดครับ บูกาโยซาก้านะครับ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ลงเล่นกันได้ครบนะครับวันนี้จะเปิดบ้านครับ รับการมาเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งผลงานโดยรวมก็ยังดูไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะเกมแรกของฤดูกาลเล่นที่ King Power Stadium ครับ อุตส่าห์ขึ้นนำทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปก่อน สองต่อศูนย์ นะครับ แต่จนแล้วจนรอดเกมรับก็ยังไม่ดีนะครับ โดนเบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ เกมแรกเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวนะครับคู่นี้นะครับสถิติ Head to Head เจอมา สาม เกมหลังสุดทุกรายการนะครับ ปรากฏว่าเป็นอาร์เซนอลนี่ที่ดีกว่า ชนะรวดได้ทั้ง สาม เกมเลยนะครับ เกมนี้นะครับอาร์เซนอลนี่ก็ถือว่าได้เล่นในบ้านเกมแรกของฤดูกาลด้วยนะครับ ฟอร์มกำลังโหดแบบนี้ เกมรับของเลสเตอร์ก็ถือว่าไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเกมนี้มีโอกาสสูงเลยครับที่อาร์เซนอลจะสามารถเก็บ สาม แต้มไปได้ ดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองนะครับที่อยากจะมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่าง เอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอูดิเนเซ่นะครับโดยเกมคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับทีมแชมป์เก่านะครับอย่าง เอซีมิลานนะครับตัวหลักๆวันนี้ก็สามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับกองหน้าไม่ว่าจะเป็นทางโอลิเวียชีรูนะครับจูเนียร์เมสซิอาร์ตบราฮิมดีอาร์ตนะครับราเฟลเลอานะครับก็จะเป็นสี่ประสานในเกมรุกวันนี้นะครับจะเปิดซานซิโร่เกมแรกของฤดูกาลนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอูดิเนเซ่นะครับสำหรับจุดเด่นนะครับของทางทีมอย่าง เอซีมิลานชุดนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเกมรับนะครับสิบเอ็ด เกมหลังสุดในการเล่นเกมเซเรียอาปรากฏว่าพวกเขาเก็บคลีนชีทได้ถึง เก้า เกมด้วยกันนะครับเกมรับถือว่าเหนียวแน่นมากสถิติคู่นี้นะครับเจอที่ซานซิโร่นะครับห้าเกมหลังสุดก็เป็นทางฝั่งของ เอซีมิลานเลยครับที่ไม่แพ้กับทางอูดิเนเซ่เลยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเกมรุกก็ลงเล่นกันได้ครบเกมรับดีแบบนี้นะครับเป็นเกมแรกของฤดูกาลด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับ เอซีมิลานเล่นในบ้านก็ต้องการสามแต้มเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก็เชื่อพวกเขาน่าจะเก็บสามแต้มไปได้ไม่ยากนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่าง เอซีมิลานไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับตีสองครับเป็นเกมคู่ระหว่างเปแอสเชครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างมองปริเย่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างเปแอสเชผลงานช่วงหลังนี้กำลังยอดเยี่ยมครับแปดเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะรวดยิงประตูใส่คู่แข่งไปสามสิบเอ็ดลูกนะครับแนวรุกอย่างเมสซี่ก็กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเกมนี้นะครับเอ็มบัปเป้เนย์มาร์ก็สามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับก็เชื่อว่าทีมเยือนนะครับอย่างมองปริเย่บุกมาเยือนเกมนี้ไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของเปแอสเช ในยุคของคริสตอฟเกาติเย่ได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเปแอสเชไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมแรกของฤดูกาลแบบนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับเปแอสเชเล่นในบ้านน่าจะชนะมากกว่าสามประตูขึ้นไปนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเปแอสเชไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์อาร์เซนอลในเวลาสามทุ่มนะครับห้าทุ่มครึ่งให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเอซีมิลานและปิดท้ายตีสองให้เชียร์ทีมอย่างเปแอสเชนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ